กันเลยนะ Free Fire ตึ๊ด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 วันนี้ครับผมจะมาเล่นกับโหมดหัวโตนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องรอคู่หูผมเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือชุดที่ผมมีก็คือแบบ คู่หูพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมยัง ผมต้องรอวันนี้ระหว่างรอผมจะทำ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอวดรวยโชว์เลยนะครับขนาดนี้ คือ ผมได้ skin สุดหล่อของแคลรี่มาแล้วได้กางเกงมาด้วย เจ๋ง ไหน ใช่ไหมเนี่ย ผมใส่เพื่อนคู่หูพร้อมยัง
เดี๋ยววันเนี้ย
คู่
เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวเสียเปเอง
เปย์กี่บาท 5,000 ไหม
ฮะ
ถึงไหม 5,000
ไม่ถึงหรอกแต่
กี่พันกี่พันพูดมา
ได้ไม่ถึง5,000หรอกแต่เชิญเลยก็ได้นะเนี่ยเอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ หัวโตแมน
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเสียเป
เหมือน เดี๋ยวเสียก็เปย์ได้เหมือนกันนะน้อง
เดี๋ยวเสียเปสองอัน
เดี๋ยวเสียเปย์0 อัน
เห็นไหมท่าเก่ง ท่าของคนเก่งก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ
โอ้ยห้องน้ำ10 ห้องไม่พอหรอก คู่หูนายคิดว่านายหลอกกี่คะแนน
แบบว่า
มี
infinity อะมานี่มานี่เดี๋ยวเสียเปเองทั้งสามอันมานี่มานี่มานี่ถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวเสียเป
น้องได้เข้าปั้นกี่เข้าปั้นแล้ว
ได้สามเข้าปั้น
จริงเหรอ
มานี่มานี่ถ้า
ไหน
เกิดแบบ มีคนเปด้วย
ไหนเสียไหนเปไหนไม่เห็นเสีย
เสียเป
อยู่ไหนเรา
เสียนี่เสียอยู่นี่
กระโดดสิ
เนี่ยเสียอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยมาดิเสียตรงนี้เสีย
รีบมา
เปแล้วนะ
ไหนเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กระโดด ไหน ไหน
นี่ว่า
อยู่ตรงนี้
เสียอดไปแล้ว
โอ้ยอยู่ตรงไหน ผมรอผมรวยผมดีกว่าอยู่แล้ว ฉันจะไม่ลงตามใครทั้งนั้นแล้วนะ ลงตรงไหนดีเพื่อน โดดแล้วกัน นายได้อะไรเพื่อนฉันได้โอ้โห
ได้เกาะสามมา
ฉันได้กอสับกับปืนอะไรเนี่ย S S อะไรเนี่ย H S ไม่ใช่แล้วละ
ได้ VNS มา
ได้เป็น S สกินทองคำ
เอ้ยจะลงหอนาฬิกาเหรอ
จริง
จริงอะ
ไม่มีคนนี่
ลงหอนาฬิกา
ไม่มีคนนี่
งั้นลองหันขึ้นไปมองบนฟ้าสิเผื่อจะมีคน
ไม่จริงๆ
ไม่จริง ตก
ชอบเสียงกระสับปืนมันจริงๆเลย
ไหนใครบอกว่าไม่มี
ใครล้มใครเนี่ยล้มตั้งแต่เริ่มเกมเลย ทำไมทีมเราล้มตั้งแต่เริ่มเกมเลย
ไม่รู้สิ
คู่หูนายล้มเปล่า
ไม่นี่นะ เนี่ยก็
ทำไมทีมเราล้ม ทำ
นั่งก็ตั้งตาจะขโมยของอยู่
ตั้งตาจะล้ม มันคู่หูวันนี้นายจะมาทำอะไร
ก็จะมา
โชว์ล้มเหรอ
แบบว่า
ใครยิงกันเนี่ย ไม่เห็นมีเลยคน ไหน
หัวเริ่มโตแล้วนะหัวโตยัง
ยังหาคนไม่เจอ ยังหาคนไม่เจอเลยคู่หู มันอยู่ไหนเนี่ย
แม่มันมีนิดเดียวเลยเนี่ยไหนบอกว่าสนามไม่มีอะไรเต็มเลย ไหนใครบอกว่าตรงนี้มันไม่มี
โอ้ย
ทั่วทุกที่
มันอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่บนหลังคาเหรอเนี่ย หาตั้งนานอยู่ไหนสุดท้ายก็อยู่บนหลังคา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตายดีกว่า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 อย่าให้มันเอาไปสลบเราไม่ได้ดีแล้ว ได้ APC มาเพื่อน เอ้าผิดทางเหรอเนี่ย แล้วน้องลงแล้วคู่หูลงที่นี่เปล่า
เนี่ยก็ยังอยู่ก็ยังสิงสถิตอยู่ที่เนี่ย ไม่ไปไหน
อ๋อ
และตอนนี้ AK กระสุนก็หมดแล้ว
ตอนนี้ก็คือเพิ่งเกิด
แต่ว่ายังสิงสถิตอยู่ที่เนี่ย
ทำไมคู่หูนายขี้ขลาดจังเลยไม่ยอมลงมาสู้
เอาก็ฆ่าคนไปแล้วไงหนึ่งคนอ่ะมันวิ่งขึ้นมา แล้วมันเอาปืนกากมาชาร์จเฮ้ยแล้วในไอ้ว่ามันมีใครอยู่เนี่ย
ที่นัดว่าฉันรู้อ่ะ
เออใช่
ใครเดิน
นึกว่าใคร
ไม่โดน
ให้มีหืน AR บ้าง
เล่นแบบนี้ไม่แฟร์เลยเว้ย นายใช้ปืนโหดกว่าโอ้อะไรอ่ะ ใน SKS อ่ะเพื่อน
ได้งั้นเดี๋ยวเล่นของโกงจาก GM
มันคืออะไรหรือ
มันก็คือ
กระสุนหมดแล้ว
ไงตายยัง ตอนเนี้ย
ยิง โอ้โหตัวกลับมาเป็นหนึ่งอีกแล้วอะอะไรอะ ไม่ปืนอะไรมาเนี่ย ตาถั่วมองไม่ชัดอะ ยังไม่ตายอีกเหรอเพื่อน นายขี้ขาดเกินไปไหมเนี่ย ขอก่อนขอก่อน ฉันไม่ให้นายมาก็ได้คิวหรอก เพื่อนเอ๋ยคิวกี่คนแล้วคู่หู โอ้ ขี้ขาดอยู่ไหมเนี่ย นี่ปืนอะไรมาเนี่ยน่าจะเป็นปืนสุ่ม เอ้า
ตอนเนี้ยหัวโตจนจะไม่รู้ว่ามันจะโตไปถึงไหนดีอ่ะ อ้าวแตกซะแล้วล่ะ หัวโตอยู่
ตายดีกว่าไม่อยากให้มันได้คิว
งั้นขอลงไปไกลๆ
ลงตรงนี้แหละเพื่อนคู่หู เราต้องให้ชนะถึงถ้วยเราต้องเก็บถ้วยรางวัลให้ได้เข้าใจไหม
ไม่อะ
พูดเลยว่าไม่เข้าใจ เหลือไม่กี่แปดสุดท้ายแล้ว นี่
ใครนะ
คนคนนั้นไงก็จบเพลงแค่นี้ละบ๊ายบาย